ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เตรียมยกช่อฟ้า ลูกศิษย์รอรับแน่น ครูบาบุญชุ่ม เตรียมทำพิธียกช่อฟ้า สืบชะตาหลวง 9 มกราคมนี้ ลูกศิษย์รอรับแน่น ครูบาบุญชุ่ม ข้ามมาฝั่งไทย เตรียมทำพิธียกช่อฟ้า พระวิหารบุญชุ่ม รัตนปุรี ศรีธรรมราชา สืบชะตาหลวง 9 มกราคมนี้ เนื่องในโอกาสอายุ 59 ปี และ 39 พรรษา เมื่อวันที่ 8 มกราคม 66 ครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร พระภิกษุเกจิชื่อดัง และเป็นที่เคารพสักการะของชาวไทย เมียนมา ลาว และจีน เดินทางมาจากวัดพระธาตุดอนเรือง จังหวัดท่าขี้เหล็ก ประเทศเมียนมา มายังฝั่งไทย ณ วัดพระธาตุดอยเวียงแก้ว ตำบลศรีดอนมูล อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ใกล้สามเหลี่ยมทองคำของชายแดนไทยเมียนมา สปป.ลาว เพื่อประกอบพิธียกช่อฟ้าพระวิหาร บุญชุ่ม รัตนปุรี ศรีธรรมราชา และเจริญพระพุทธมนต์ สืบชะตาหลวง อายุวัฒนมงคล ครูบาบุญชุ่ม เนื่องในโอกาสที่อายุครบรอบ อายุ 59 ปี และ 39 พรรษา เมื่อวันที่ 5 มกราคมที่ผ่านมา โดยครูบาบุญชุ่มเดินทางมาด้วยรถยนต์ ยี่ห้อโตโยต้าสีขาว หมายเลขทะเบียน SHN 126Q 6789 เข้ามาทางจุดผ่านแดนถาวร สะพานมิตรภาพไทยเมียนมา ท่ามกลางพุทธศาสนิกชนที่ไปรอสักการะบริเวณด่านพรมแดน จากนั้นครูบาบุญชุ่มได้เดินทางไปยังวัดพระธาตุดอยเวียงแก้ว และปฏิบัติศาสนิกชนด้วยการวัดเย็น พุทธศาสนิกชนสักการะอย่างเนืองแน่น สำหรับวันที่ 8 มกราคมนี้ ทางวัดจะจัดให้มีการเทศน์มหาชาติตลอดทั้งวัน และวันที่ 9 มกราคมนี้ ครูบาบุญชุ่มจะประกอบพิธียกช่อฟ้าพระวิหารหลวง บุญชุ่ม รัตนปุรี ศรีธรรมราชา ก่อนจะจัดพิธีสืบชะตาหลวง ครูบาบุญชุ่ม เนื่องในโอกาสดังกล่าว และจัดพิธีสรงน้ำครูบาบุญชุ่มตามลำดับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ